สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ผม จะพาท่านผู้ชมมาดูรถ คันนี้นะฮะ จะพาท่านผู้ชมมาดูรถคันนี้ครับนี่ Hino Series 500 QDR ครับ คอนโซลสีดำกับคันนี้นะ มาประดับไฟวิ่งครับ โครงหลังคา4ชั้นแล้วก็ราวกันชน1ชั้นครับ จัดโดยช่างโม่ครับ พวกนายโม่ครับ พิกัด แถวจังหวัดศรีสะเกษฮะ อำเภอขุขันธ์ของเรานี่เองครับ คันนี้ไฟวิ่งน่าจะเยอะสเต็ปอยู่ครับ กล่องไฟวิ่งแบบควบคุมโดย โทรศัพท์ครับ นี่ครับโฉมหน้าช่างโม่ของเราครับ เด็กน้อยร้อยล้านครับ จากเด็กน้อยในวันนั้นครับเป็น มีอู่ของตัวเองในวันนี้ครับนี่ ถือว่าสุดยอดครับมีเครื่องมือ ครบครันครับ รับออกแบบ ทำโครงไฟหลังคาแล้วก็ ทำ รั้วเลสประดับบ้านนะฮะแล้วก็ทำเทรลเลอร์แต่งซิ่งนะครับ นี่ฮะ เทรลเลอร์แต่งซิ่งครับ รับทำทุกอย่างฮะ ท่านผู้ชมก็สามารถทักมาในเพจนี้ได้ครับพวกนายโม่ครับ ตามเพจนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้น ไว้ บนหน้าจออีกทีครับ นี่ฮะ เทรลเลอร์โครงเลสครับ ก็ เยอะแยะเยียวยาพอสมควรครับ นี่ ของเล่นฮะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่เองครับ นี่ครับช่างของเราก็กำลังจะ ล้างรถเตรียมส่งลูกค้าครับ น่าจะส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้ครับเนี่ย ช่างของเราล้างให้อย่างดีนะครับ เป็นแป๊บเลด304 2 นิ้วครึ่งนะฮะ แม่นโม2 นิ้วครึ่งป่ะ โอ้ คันนี้เป็นรถของเซียนหนึ่งเมืองทองครับ เจ้าของธุรกิจ อะไรนะ เจ้าของกิจการค้าของเก่าครับ แล้วก็มีลานมัน เป็นของตัวเองครับแล้วก็รับซื้อข้าวเปลือกทุกชนิดนะ คันนี้น่าจะ แต่งไว้ให้ลูกชายครับ เหลือ หมวกไฟปัตตานีครับยังไม่มาครับ เหลือเก็บงานนิดหน่อยครับคือหมวกยังไม่มาก็เลยทำราวกันหมวกยังไม่ได้ครับต้องมีหมวกมาก่อนครับ พอดีของมาช้า ก็เลยไม่ได้ใส่ลูกค้าครับ ช่างบอกว่ารอใส่ให้ทีหลังครับ เดี๋ยวหมวกมาค่อย มาตกแต่งเพิ่มครับ มืดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เอา ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ครับช่างของเราครับ ยังเด็กอยู่เลยครับนี่ลูกเมียยังไม่มีครับ สงสัยยังซิ่งอยู่ครับนี่ ฝั่งนี้น่าจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะฮะ ตุ๊กตามิชลิน4ตัวครับ งานเชื่อมนะฮะ นี่ฮะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้ฮะหรือว่า จะโทรมาปรึกษาเรื่องอื่นก็ ช่างเขาก็รับครับ เขาบอกว่าอย่าโทรมายืมเงินก็พอนะ <laughs> โอ้ยล้ม ช่างเขินแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะถ่ายให้ชมด้านหน้าก็พอนะฮะ ไฟด้านล่างก็จะเป็น10ดวงครับกันชน แล้วก็ข้างบน แถวละ9ดวง3แถวครับแล้วก็ปัตตานี12ดวงครับ สปอตไลท์เป็นไฟวิ่งลูกปิงปองนะฮะ ไฟวิ่งลูกปิงปอง สเต็ปใช้งานโดยกล่องควบคุมทางโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวให้ช่างเปิดไฟให้ดูครับ ช่างกำลังเปิดไฟให้ดูครับ อันนี้แค่ซับๆกันนะครับ มองเห็นชัดไหมครับท่านผู้ชมพอดีว่า ยังไม่มืดนะฮะ นะครับ ตัวนี้ยัง ไม่ได้ปรับแต่งในโทรศัพท์ฮะเป็น เปิดสวิตช์ใช้งานเฉยๆครับ
กูไปใส่ ไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่ฮะ
ไปถ่ายรูป
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ